ความเศร้าโศกของคนไทยในยามนี้เกินกว่าจะหาถ้อยคำใดมาบรรยาย นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศเดินทางสู่บริเวณท้องสนามหลวง ตั้งแต่เช้ามืดไม่ขาดสาย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมาแสดงความไว้อาลัย โดยถวายน้ำสรงพระบรมศพ ลงนามในสมุดหลวง และถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง แม้จะต้องเข้าแถวยาวเหยียดสุดสายตา รอคอยนับชั่วโมง ไม่ว่าแดดร้อนหรือฝนตกหนักเพียงใด ก็ไม่ย่อท้อ ขอเพียงได้มาหาพ่อ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
รู้สึกปลาบปลื้มค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานของพระองค์ท่าน
ภูมิใจครับที่ที่เกิดมาใต้ร่มพระบาทของพระเจ้าอยู่หัว
การเผชิญกับความทุกโศกและความสูญเสียอันใหญ่หลวงร่วมกันของคนทั้งชาติ ได้สร้างพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นผู้ให้เสมอมา ปรากฏการณ์ของการเป็นผู้ให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ทุกอาชีพ ทุกวัย เพื่อตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ทำความดีถวายแด่พ่อของปวงชนชาวไทย บ้างก็ใช้ทักษะความสามารถที่มีสร้างผลงานเพื่อแสดงความไว้อาลัย และน้อมรำลึกในพระปรีชาสามารถของพ่อของแผ่นดิน นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ โดยเชิญชวนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการส่งภาพถ่าย วิดีทัศน์ บทกลอน บทกวี จากทั่วประเทศและทั่วโลกเพื่อจัดทำเป็นหนังสือจดหมายเหตุฉบับประชาชน ช่วงเย็นหลังเลิกงาน ประชาชนทั่วทุกสารทิศยังคงทยอยกันเข้ามาในบริเวณพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง เป็นภาพแห่งความจงรักภักดีจากพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายสักการะและแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดในยามค่ำคืน ขณะเดียวกัน คนไทยในต่างจังหวัดและที่พำนักอยู่ต่างประเทศ ต่างก็จัดพิธีถวายสักการะแสดงความอาลัย พ่อของแผ่นดิน ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจอย่างท่วมท้น พระราชาธิบดีและพระบรมวงศานุวงศ์จากนานาประเทศ ได้ร่วมแสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทั้งผู้นำและประชาชนจากหลายประเทศทั่วโลก ต่างมีสารแสดงความอาลัย และกล่าวสรรเสริญพระปรีชาสามารถในการปกครองประเทศที่ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน